สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอียดก็เจออัดหน้าคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ที่เก่าเวลาเดิม2วันถ่ายมาทีหนึ่งที่ธรรมอุทยานนะ วันนี้มีศิลปินมานะ คือพ่อใหญ่ยิ่งยงยอดบัวงามมาจะมาถวายเสียงหลวงปู่นะ ผมถ่ายอยู่นี่คือ คลิปแรกนะ2 นาทีผมถ่ายพ่อใหญ่ยิ่งยงนะที่พบปะศรัทธาญาติโยมที่มารอหลวงปู่นะและอีกคลิปหนึ่งก็จะหลวงปู่ออกมารับศรัทธาญาติโยมและอีกหนึ่งจะเป็นคลิปที่ รอบๆที่ผมออกมาถ่ายข้างนอกอีกนะรอบนี้มารวมกันนะเป็นคลิปเดียวกันนะยังไงก็ชมบรรยากาศให้เยอะนะทุกคนนะบรรยากาศของวันที่ 17 นะสิงหานะทุกคนทุกท่าน ก็จะบอกข่าวดีทุกคนวันที่ 14 ตุลานี้จะเป็นวัน เจริญอายุพัฒนะของหลวงปู่หรือวันเกิดของหลวงปู่นะผมว่ามีการแจกเหรียญด้วย แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกาเป็นงานกฐินนะจะมีศิลปินดารามาเต็มเลยทุกคนท่านที่เขาประกาศนะแล้วจะมี หมอลำไอศิลปินภูไทยของวีรพงศ์ก็จะมาแสดงด้วยนะทุกคนท่านและดารานักร้องก็จะมาเต็มเลยหลายคนงานกฐินนะยังไงก็ เอา
ประกาศ
ไปชมคลิปกว่าไงฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทอง
ได้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่จอดรถยนต์นะครับรถเก๋งรถปิกอัพนี่แหละนะครับจอดไว้ตรง
ลูกอีสานสักหนึ่งช่องด้วยนะทุกคนฝากกดติดแจ้งเตือนนะให้ผมด้วยนะฝากลูกอีสานสักหนึ่งช่องนะครับผมนะขอกราบสวัสดีนะครับผม
เกาะกลางนะครับของถนนสี่เลนนะครับตรงหน้าธรรมอุทยาน ให้รีบไปขยับรถท่าน นะครับขยับเข้ามาจอดลานข้างในก็ได้ครับยังจอดได้อีกประมาณ200 คัน นะครับ ให้ไปขยับรถท่านออกจากเกาะกลางเพราะว่า เวลาประมาณ 8:30 น.เขาจะเริ่มล็อกล้อรถท่านนะครับ เขาจะล็อกล้ออยู่ที่อยู่เลนกลางนะแต่ถ้าอยู่ขอบถนนรอบนอกไม่เป็นไร นะครับ ที่อยู่ขอบเลนกลางให้ท่านรีบไปที่รถท่านแล้วก็ขยับเข้ามาจอดลาน ข้างในธรรมอุทยาน นะครับ หรือว่าเลื่อนไปจอดขอบถนนได้นะครับเพราะว่า แขวงทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงเขามีมาตรการ ถ้าเห็นหลวงปู่เดินออกมาปุ๊บเสียงเราต้องดังกระหึ่มเลยนะ สัญญากันแล้วเด้อ สัญญาแล้วนะ นะปีนี้จะ80แล้วนะครับแต่ยังมีความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหา นะครับเนาะต่อลูกศิษย์ลูกหาเนาะนะครับก็ ช่วยดูแลรักษาธาตุขันธ์ช่วยกัน นะครับไม่ยื่น ดังๆมหาเศรษฐีดังๆดังๆ โอ้โหนี่ดังกระหึ่มเลย นะ ท่านไหนสาธุดังๆขอให้รวยมากๆเด้อ มีหนี้ขอให้หมดหนี้เด้อ รวยแล้วขอให้รวยอีก สาธุนะครับ นั่งกับที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับเด้อ นะ หลังจาก นะครับ หลังจากที่องค์หลวงปู่ท่านเจริญพระพุทธมนต์ถ้าเห็นหลวงปู่ท่านนับประคำนะให้เราเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เด้อ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งเปิด วิรีบจังเลย พูดยังไม่จบเลยลูดรอเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ถ้าเห็นหลวงปู่ท่านพี่จ๋าเอาไม่เกินพรมแดงนี่นะ ตรงนี้เดี๋ยว พอเจริญพระพุทธมนต์เสร็จจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าท่านมากราบก่อนเนาะนะครับทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเอาตรงนี้นะ พี่จ๋าพี่คนสวย ขยับมาตรงนี้ได้จ้า ไม่เกินนี้นะ ไม่เกินไม่เป็นไรพี่นั่งตรงนั้นแล้วนั่งเลยครับคนที่มาหลังเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ ตรงกลางปล่อยช่องให้เจ้าหน้าที่เดินได้หน่อยนะครับ เนาะ โอเค นะครับ นะเราจะได้ร่วมบุญกัน ผ้าถึงไหม ท่านที่บูชาผ้าไตรมาวางนะครับจะมีกระเป๋ามีอะไรก็วางใส่โต๊ะเลยเด้อหลวงปู่ท่านจับผ้าปูรับประเคนอยู่นะครับ นะถ้าอยากจะเสกตัวเองก็เอามือไปจับที่โต๊ะนั่นแหละ ถ้าเพื่อนจับก็จับต่อกันกับเพื่อนนั่นแหละนะครับ นะ ให้นั่งลงนะพี่เด้อเดี๋ยวภาพพจน์เราจะออกไปต่างประเทศ นะครับ ให้นั่งลงนะ เดี๋ยวปล่อยตรงนี้โล่งไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้นิมนต์ท่าน เข้ามาสักการะองค์หลวงปู่นะครับนะ ก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนเนาะนะครับที่ เดินทางมานะครับ วันนี้ คุณครูทับทิมวรานะครับผู้สร้างเหรียญรุ่น แสนแก้วมณีโชตินะครับเดินทางมาเพื่อถวายจตุปัจจัยให้กับหลวงปู่ สร้างองค์รูปเหมือนยืนรูปเหมือนใหญ่นะครับ จำนวนปัจจัยที่ถวายวันนี้คือ 100,000 บาทสาธุดังๆเอาบุญ นะ คุณครูทับทิมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มีความ นะครับก็ขอให้ได้100 ล้านเด้อปีนี้ นะขอให้ได้100 ล้าน นะก็ได้มาช่วยหลวงปู่สร้าง พุทธศาสนาต่อไปนะครับ ตั้งจิตตั้งใจเด้อท่านที่จะถ่ายรูปเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ลงก่อน นะครับตั้งจิตตั้งใจประนมมือเด้อ นะครับระลึกในสิ่งที่เราต้องการ ระลึกในสิ่งที่เราอยากจะให้สมปรารถนา ระลึกในสิ่งที่คิดมาจากบ้านว่าอยากจะสมปรารถนาในเรื่องใดแล้วก็ระลึกนึกเอานะครับ นะทุกอย่างจะสำเร็จด้วยจิตของเราเอง นะครับจิตของเราบริสุทธิ์ก็จะสำเร็จด้วยจิตของเราเหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านได้ตรัสเอาไว้ นะครับว่า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับมนุษย์ก็เช่นเดียวกันนะครับมนุษย์ก็จะสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับมิฉะนั้นก็ให้ตั้งจิตตั้งใจ นะครับ หากบุญใดในหลายภพหลายชาติที่เราสร้างสมมาได้ 80-90% ลดลงนิดนึงพี่กี ก็ขอบุญญาบารมีขององค์หลวงปู่จงเกื้อหนุน นะเช็ค เช็ค ลดอีกพี่กีมันดังเกิน จอข้างหลังเห็นหลวงปู่ครับจอข้างหลังเห็นไหมยกมือสิครับเห็นหลวงปู่เนาะโอเค นะครับแต่จอใหญ่เขาลื้อออกนะครับกำลังจะติดตั้งใหม่ โอเคครับ
ทดสอบ ญาติโยมที่มีกระเป๋านะครับเปิดกระเป๋านะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะได้อธิษฐานจิต ให้นะครับ สมันตา จักวา เรโส อัตตระคชันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชสา ง สุณันตุ สักขะโมคคัทัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา
สัมพุท
โธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสา
ระถิ สัต
ถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา
ธัมโม
สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอ
ปะ ยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติทา
จตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสโมคาราเอสะภะคะวะโต
วะกสัง
โฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสาติยันตุนนิมิตังอวมังคารังจะโยจามนาโป
สกุณา
สสัทโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุน
นิมิตัง
อวมังคารัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตังธัมมา
นุภาเว
นะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโท
ปาปะ
กะโหโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
เอาทีละทีมนะเอาทีละทีมเอาพี่ยิ่งยงยอดบัวงามอยู่ไหนเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นเลย อ๋ออยู่นี่โอ้โห นะเอาพี่ยิ่งยงยืนขึ้นก็ได้ขออนุญาตในกัน หลวงปู่เอิญพ่อใหญ่ยิ่งยงพนะ <laughs> นี่พี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับวันนี้จะมาถวายเสียงองค์หลวงปู่ เป็นเสียงร้องสดๆนะ ขออนุญาตยืนนะครับเนาะนี่หุ่นเท่ากันกับผมเพี้ยเลย <laughs> ขาคอเดียวด้วยกัน <laughs> ครับหลวงปู่
เพิ่นได้52 ปีครับ
52 สิหน่อยก็นั่นนี่เราคือเดี๋ยวบางหน้าตา62ครับปู่
ได้หมอคือกัน
โอ้โหนี่พี่ยิ่งยง62แล้วเหรอเรื่องจริงเหรอ โอ้โหเนี่ย หน้าตาผมนี่49ทำไมแก่กว่าพี่เยอะเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะเรื่องหน้าอาพี่เนาะนะครับวันนี้พี่ยิ่งยงจะมาร้องถวายเสียง ถ้าพี่ยิ่งยงเดินไปตรงไหน ให้ร่วมบุญเนอะให้ร่วมบุญ ส่งเป็นการส่งค่าน้ำมันหรือว่าเป็นการถวายบุญเนี่ย ถวายปู่เนาะเมื่อกี้เนี่ยเขากำลังยกแบงค์ร้อยขึ้นเขาเอาลงเลย ได้ยินบอกว่าจะเป็นค่าน้ำมัน เอา มา เอา เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เอาเจ้าหน้าที่มาถือบาตรเด้อถือบาตรแล้วเดินไปเป็นการร่วมสร้างองค์รูปเหมือนใหญ่นะพี่ไผ่พงศธรพี่เอกชัยพี่วิรพงศ์อาจารย์เอกชัยอะไรเนี่ย จะมาร่วมกันสร้างองค์รูปเหมือนใหญ่ นะครับของหลวงปู่ศิลาวันนี้เอาเจ้าหน้าที่มาสามท่าน เดินไปใครอยากร่วมบุญกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับใครอยากหน้าตาดีอายุ ไม่เกี่ยวนะแต่หน้าตาดีไว้ก่อนนะครับนะ นี่พี่เขา62นะไม่ได้โกหก นะโอ้โหเนี่ย ถือว่ารักษาสุขภาพได้ดีมากเลยนะ ได้ดีมากเลย ไม่น่าล่ะผมอายุ14ผมได้ฟังเพลงพี่เขาร้องแล้ว อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุก็มานะครับวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับเนาะสู่ธรรมอุทยานเดี๋ยวพี่ยิ่งยงจะร้องสดๆเลยนะ
อยู่หลังหลวงปู่นะที่นั่งอยู่หลังนี่แหละเข้าไปไม่ได้
นี่พี่ยิ่งยงร่วมบุญกับหลวงปู่ก่อนเลยไหนบาทไปไหนเมื่อกี้ นะ บาทไปไหน นะเป็นการร่วมบุญนะไม่ใช่การเรี่ยไรนะ ครับเป็นการร่วมบุญของพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะเอา
ขอถ่ายหลวงปู่ก่อน
นะครับใครจะร่วมบุญกับพี่ยิ่งยงเป็นบุญใหญ่ ทำบุญแล้วขอให้หน้าตาอ่อนเหมือนพี่ยิ่งยงเลยนะ
ขอถ่ายปู่หน่อย
หน้าตาอ่อนขึ้นอ่อนขึ้นทุกวันเลยนะ ครับโอ้โหนี่ผมไม่เชื่อเลยนะพี่ยิ่งยงเนี่ยโกหกแน่เลยอายุเนี่ย นะครับ เอาใครจะร่วมบุญกับพี่ยิ่งยงมาเลยเอฟเฟกต์ให้พี่ยิ่งยงนิดนึงครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดี พี่น้องญาติบุญทุกท่านนะครับ ผมยิ่งยงยอดงามที่มีโอกาสมาวันนี้นับว่าเป็นบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเรามี จิตมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับ นั่นคือมาที่ พุทธยานนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ใครจะร่วมบริจาค นะครับ ร่วมทำบุญกับผมผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ อยากฟังกี่เพลงนะครับ วันนี้นะฮะก็จะร้องให้ฟังครับ เพลงแรกอยากฟังเพลงอะไรครับ สมศรีเนาะ ไหนใครอยากฟังสมศรียกมือเสียงดังๆหน่อย ใช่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  ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูนหัว ขายตัวนัวชายในบาร์ โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึง คาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอก กับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่ ที่หลอกทูนหัว มาขายตัวที่ในห้องแอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน กลับนาเถิดสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้าง สวรรค์ อยู่บ้านพ้องนานามน อย่าลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวย่น จะพาไปรดน้ำมนต์ ล้างหาวเป็นดาวบ้านนา
เสียงพ่อใหญ่ยิ่งยนนะยิ่งยงนะจบไปแล้วถวายเสียงหลวงปู่นะให้ถวายเสียงปู่เพลงนะ
ขอบคุณมากครับเสียงปรบมือครับ
ก็
ใครจะร่วมบริจาคทำบุญกับหลวงปู่นะครับ
พรุ่งนี้ก็ จะไปร่วมงานอยู่ที่
ด้วยเสียงเพลงนะครับวันนี้ผมมาถวายเสียง
พระธาตุหมื่นหินอีกนะ
ในหลวงปู่นะครับก็ขอให้แฟนๆนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ทุกคนทุกท่าน เพราะว่า มีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น
แล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาทุกวินาทีนะครับ
แก้วแสงมณีโชติคนทุกท่าน ที่วัดธาตุหมื่นหินนะผมจะไปประมาณสักประมุ่นละ
ทำธุรกิจอะไรก็ขอประสบความสำเร็จนะฮะ
สักประมาณ
เพราะฉะนั้นนะครับ
3 โมงเช้าเนี่ยแล้วคนทุกท่านจะไปถ่ายคลิปให้คนได้ชมกันนะยังก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบ
อีกเพลงอะไรครับอีกเพลงอีกเพลงอีกเพลง ท่านขอร้องว่าแพงมากครับเพลงนี้นะครับถามว่าจะฟัง
บานโพงทองร้อยเอ็ดลูกอีสานสักหนึ่งช่องด้วยนะทุกคนทุกท่านฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ก็เชิญฟังเลยนะครับท่านขอร้องให้มาทำบุญร่วมกันนะครับ
ผมก็จะมาอัปเดต วันสองวันมาอัปเดตให้คนทุกคนได้ชมกันทุกทีทุกที
ถวายหลวงปู่ทั้งหมดนะครับทุกบาททุกสตางค์
ทุกครั้งนะที่ธรรมอุทยานที่หลวงปู่อยู่นะแต่มันจะมี กฐินวันที่6พฤศจิกายนนะ เนี่ยกฐินอยู่ธรรมอุทยานเนี่ยนะวันที่6พฤศจิกาแล้วก็ วันเกิดของหลวงปู่วัน14ตุลานะวันอายุวันธนะอะไรหลวงปู่นะที่4แล้ววันเกิดหลวงปู่นะเขาจะจัดด้วยนะจะจัดใหญ่โตด้วยทุกคนทุกท่าน ส่วนกฐินน่ะจะมีอะไรของพ่อใหญ่วีรพงษ์น่ะศิลปินภูไทย แล้วก็ศิลปินมาเยอะแยะทุกคนท่าน6 ที่ 6 พฤศจิกายนนะ กฐินนะ ศิลปินมาเพียบทุกคนทุกท่านนักร้องดาราเนี่ยมาเพียบไม่ต่ำกว่า 30-20 ทุกคนนี่แหละทุกคนทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทุกบ่าวคนท้องลุยสานสักหนึ่งช่องด้วยนะทุกคนฝากกดติดแจ้งเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้นะผมต้องกลับแล้วล่ะ เอาขาดสิบนะครับผม